Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
โมจิซึกิ ชิโยเมะ Servant Class Assassin โดยในประวัติศาสตร์เธอจะเป็นภรรยาของโมจิซึกิ โมริโทกิ ข้ารับใช้ของทาเคดะชินเก็น แต่หลังจากที่โมริโทกิได้ตายไปในสนามรบ เธอได้ก่อตั้งองค์กรใต้ดินของหญิงสาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ยุคสงคราม คุโนอิจิ หรือกลุ่มนินจาและนักฆ่าหญิงที่ทำงานใต้คำสั่งของตระกูลทาเคดะ แม้ว่าจนถึงวันที่ตระกูลทาเคดะได้จบสิ้นลงไปแล้ว องค์กรนี้ยังคงเคลื่อนไหวอิสระและสมาชิกก็ได้กระจายไปทั่วญี่ปุ่น โดยชิโยเมะเป็นผู้สืบทอดวิชานินจาโมจิซึกิแห่งกลุ่มนินจาโคงะ และเธอคือผู้สืบทอดวิชานินจาโคงะที่เป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการ บันทึกประวัติศาสตร์มีเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคุโนอิจิมากมาย และได้รับการยอมรับในฐานะหน่วยสืบหาข่าวจารชนและกลุ่มนักฆ่าสตรีที่ร้ายกาจที่สุด แต่เรื่องของผู้ก่อตั้งอย่างชิโยเมะนั้นกลับมีเพียงน้อยนิด เธอก่อตั้งคุโนอิจิขึ้นมาเพื่อทำงานให้แก่ทาเคดะชินเก็น โดยออกรวบรวมหญิงสาวจากหมู่บ้านนินจาเด็กกำพร้าจากสงคราม และนำมาฝึกฝนวิชาการสังหารในแบบการลักลอบเข้าใกล้เป้าหมายก่อนจะจัดการ และเพื่อให้ภารกิจสมบูรณ์ศิลปะที่ชิโยเมะฝึกฝนจนบรรลุคือศาสตร์ของเกอิชา ตามตำนานชิโยเมะเป็นสตรีที่มีความงดงามมาก และดุดันเด็ดขาดในยามลงมือสังหาร เครือข่ายใต้ดินของคุโนอิจิในยุคชิโยเมะเริ่มก่อตั้งโดยเชื่อว่ามีราว 300 คนขึ้นไป แต่หลังจากการที่ชินเก็นตายชิโยเมะก็ได้หายสาบสูญไปจากหน้าประวัติศาสตร์ แต่องค์กรคุโนอิจิยังอยู่และตำนานของเกอิชาที่เป็นมือสังหารก็จะอยู่มาจนถึงยุคเมจิ โดยในจักรวาลของ Fate Grand Order ชิโยเมะได้รับคำสาปจากเทพเจ้ามาจากบรรพบุรุษของเธออย่างโคงะซาบุโร่ โดยมันเป็นคำสาปที่ทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน ในด้านบุคลิก แม้ว่าจะอยู่ภายใต้คำสาปและต้องเจ็บปวด แต่เธอก็ทำหน้าที่ของเธอในฐานะ Servant อย่างจงรักภักดี แม้ว่าจะเป็นคำสั่งที่บอกให้เธอฆ่าตัวตายเธอก็พร้อมที่ทำมันทันที ชิโยเมะได้ปรากฏมาครั้งแรกในเนื้อเรื่องของ Fate Grand Order ภาวะเอกฐานย่อยที่ 3 ชิโมสะ เมืองแห่งสายน้ำเลือดและเทือกเขาแห่งซากศพ โดยเธอได้ปรากฏตัวมาในฐานะ Servant ฝั่งศัตรู และครั้งล่าสุดที่ปรากฏตัวมาคือใน Lost Belt ลำดับที่ 5 Atlantic Lost Belt มหาสมุทรยุคไททัน ในฐานะ Servant ที่ถูกอัญเชิญมาโดยเคาน์เตอร์ฟอร์สเพื่อเข้าร่วมกับกลุ่มฟูจิมารุในการลบล้าง Lost Belt โดยเธอได้เป็นส่วนหนึ่งในแผนการโค่นล้มเอคิสนามารดาแห่งอสูรร้ายจากตำนานกรีก ในด้านความสามารถอาวุธหลักของชิโยเมะคือมีดสั้นทันโตะและดาบใหญ่ทาจิ รวมถึงเธอยังมีความสามารถในการใช้วิชาคาถานินจาต่างๆได้ด้วย ความสามารถเฉพาะคลาส ปกปิดตัวตนระดับ A บวกเป็นความสามารถที่ทำให้เธอสามารถลบตัวตนออกไปจากการรับรู้ได้อย่างสมบูรณ์หากเปิดใช้งาน โดยแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่ Servant ตนอื่นจะตรวจจับเธอได้ แต่ความสามารถนี้จะอ่อนแอลงหากเริ่มโจมตี ความสามารถเฉพาะตัว ศิลปะการใช้คำสาประดับ C เป็นความสามารถในการร่ายคำสาปต่างๆใส่ศัตรู เช่นคำสาปพิษอัมพาตด้วยการที่เธอถูกอัญเชิญมาในฐานะ Servant Class Assassin ทำให้เธอสูญเสียความสามารถนี้ส่วนใหญ่ไป คำสาปแห่งโอโรจิระดับ B คำสาปที่สืบทอดมาในตระกูลเธอหลายชั่วอายุคน มันคือคำสาปที่มาจากมหาเทพอิบุกิ โดยคำสาปนี้จะทรมานจิตใจและร่างกายของผู้ถือครอง แต่หากสามารถควบคุมมันได้ ผู้ที่รับคำสาปนี้จะสามารถเปลี่ยนคำสาปนี้เป็นพิษร้ายแรง ที่สามารถปล่อยออกจากร่างเพื่อใช้โจมตีได้ โคการิวระดับ A รูปแบบศิลปะนินจาที่ใช้เทคนิคการต่อสู้แบบพิเศษที่สืบทอดมาในตระกูลของเธอ คาถานินจาระดับ A เป็นความสามารถในการใช้วิชานินจาต่างๆ เช่นการลอบเร้นสอดแนมและการทรมาน ภารกิจที่ล้มเหลวระดับ C บวกเป็นความสามารถที่ลดความแข็งแกร่งของศัตรูก่อนเริ่มการต่อสู้ อย่างไรก็ตามด้วยการที่ความสามารถนี้แข็งแกร่งเกินไปทำให้ต้องแลกด้วยเงื่อนไขที่ว่า ยิ่งความสามารถนี้อยู่ในระดับสูง ศักยภาพร่างกายของผู้ใช้จะยิ่งลดลง Noble Phantasm คุจิโยเซอิบุกิไดเมียวจินเอ็นงิ นิมิตแห่งเทพอิบุกิระดับ C บวก ประเภทต่อต้านบุคคลจำนวนเป้าหมายสูงสุด 1 คน เป็นความสามารถที่เป็นการยืมพลังจากเทพเจ้าผู้น่าสะพรึงกลัวออกมาใช้ได้ชั่วคราว โดยมันจะเป็นการปลดปล่อยคำสาปออกจากร่างของเธอให้กลายเป็นพิษร้ายแรงเพื่อโจมตีใส่ศัตรูในรูปร่างของงูยักษ์ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับข้อมูลในคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ